สวัสดีทุกคนครับเสน่ห์โตโยต้าสุรินทร์นะครับวันนี้พามาดูรถก่อนการส่งมอบนะครับวันนี้ก็ลูกค้าได้ฤกษ์รับรถวันนี้เป็น รีโว่แคป แซด Edition นะครับคันนี้อยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ Z Edition นะครับเป็นรุ่น Entry นั่นเองคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับสีบรอนซ์เงินนะครับ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยววันนี้เรามาดูว่ารถคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับก็นี่เลยนะครับ ในเรื่องของด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะไฟหน้าเป็นแบบ ฮาโลเจนเนาะ multi reflector นะครับไฟตัดหมอกยังไม่มีนะสำหรับรุ่น Entry นะครับกระจังหน้าเขาจะเป็นสีโครเมียมนะครับแบบนี้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะสวยงามมากๆนะครับวันนี้มีการติดตั้งป้ายแดงให้แล้วนะสองห้าสองเจ็ดนะครับอู้ สวยสวย เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องหน่อยนะครับก่อนที่ผมจะส่งมอบเนี่ยผมก็จะตรวจสภาพสีรอบคันรถความเรียบร้อยก็ในเรื่องของห้องเครื่องครับน้ำยาต่างๆก็จะดูให้เรียบร้อยนะครับทั้งน้ำมันเบรกอยู่ตรงนี้นะครับก็ขีดล่างขีดบนเป็นระดับที่เหมาะสมปั๊ม เอ บี เอส นะครับตรงนี้กรองอากาศน้ำยาหล่อเย็นสีชมพูตรงนี้ก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ น้ำมัน power ตรวจสอบเรียบร้อยนะครับตรงนี้เป็นน้ำยาเช็ดกระจกเนาะก็ดูแลเรียบร้อยนะครับชุดสายไฟอะไรก็เรียบร้อยดีฮะ ระดับน้ำมันเครื่องก็มีการเช็คให้นะครับก็เนี่ยไม่ต่ำกว่าขีดล่างอยู่ระหว่างขีดบนแต่ว่านี่เขาใสจะมองไม่เห็นนะครับก็ตรวจสอบให้คุณลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ฝาถังน้ำมันก็ปิดสนิทเรียบร้อยนะครับคันนี้เขาติดตัวนี้ให้ด้วยนะเป็นตัวแผ่นกันความร้อนนะครับตัวนี้ดีมากนะครับเนาะเวลาที่ ขับรถเดินทางไกลเครื่องร้อนๆเนี่ยมันฝากระโปรงมันจะไม่ร้อนนั่นเองนะครับดีมาก โอเค มาดูรอบด้านข้างตัวรถด้านนี้นะครับตัวนี้เนาะไฟไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างกระจกมองข้างสีสีดำนะเป็นดำด้านนะครับพร้อมมาพร้อมไฟเลี้ยวเลย เนี่ยสวยงามมากนะครับถัดมาตรงนี้ก็เป็นโลโก้ตรงนี้มือจับตัว Entry ทุกรุ่นมือจับจะเป็นสีดำนะครับเป็นดำด้านเนาะผมมีการติดเจ้าตัวเบ้ารองมือเปิดกันรอยให้นะครับเพื่อว่าเวลาลูกค้าเปิดปิดจะได้ไม่เป็นรอยนั่นเองกันสาดข้างตรงนี้ติดให้ งานแท้โตโยต้าตรงบริเวณแคปจะไม่มีนะเพราะว่าเขาเผื่อช่องเอาไว้เวลาเราเปิดเปิดเปิดกระจกตรงนี้ได้จากด้านไหนนะครับ ถัดมาด้านนี้ครับพื้นปูกระบะ liner โตโยต้าจัดให้เรียบร้อยนะครับใหญ่มากเป็นของโตโยต้าเองรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้เป็นอย่างดีนะครับตรงนี้เนาะติดตั้งให้เรียบร้อย ถังน้ำมันของโตโยต้านะวันนี้ก็ ผมมีการแถมน้ำมันให้ลูกค้าด้วย หนึ่งพัน บาทนะครับก็เป็นดีเซลนะครับแปดสิบลิตรนะใหญ่มากถังใหญ่มากนะครับ ด้านหลังมาดูด้านหลังการออกแบบนะครับมีไฟท้ายเป็นแบบฮาโลเจนนะมาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามมีความปลอดภัยมากๆนะครับด้วยเจ้าตัวนี้เวลาถ้าเบรกฉุกเฉินปุ๊บ ไฟจะติดนี่นี่แล้วก็นี่นะครับสามตำแหน่งทำให้รถคันหลังเห็นเราได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ และพิเศษคันนี้ผมมีการติดตั้งตัวนี้ให้นะเป็นกล้องมองด้านหลังให้ด้วยนะเพราะปกติรุ่น Entry เนี่ยเขาจะไม่มีกล้องหลังนะครับแต่สามารถติดตั้งเข้าไปได้เพราะตัวนี้มีหน้าจอ Android Auto Apple CarPlay มาอยู่แล้วติดตั้งหน้าจอตัวนี้งานแท้ Toyota รวมเจ้าเจ้าตัวเบ้ารองมือจับนี้นะ ห้าพันสี่ร้อย บาทรวมติดตั้งนะครับทุกคน เนาะแต่ถ้าใครยังไม่มีสามารถไปซื้อในเว็บ Toyota ได้หรือติดต่อเสน่ห์ Toyota มาก็ได้ครับผมมีขายนะฮะ ล้ออะไรโอเคล้ออะไรอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ตรวจสอบเรียบร้อยฮะก็จะเห็นว่าล้ออะไรเป็นขนาด สิบหก นิ้วเหมือนกันแต่เป็นล้อกระทะนะครับทุกคน ช่วงล่างด้านหลัง ช่วงล่างด้านหลังก็จะเป็นแหนบซ้อนนะ เจ้าตัวอ่าตัวนี้ผมมีการเสริมแหนบไปอีก สาม แผ่นนะครับ ทุกคนเพื่อให้น้ำหนักการบรรทุกทำได้ดีมากขึ้นนะครับ ทำให้รองรับน้ำหนักได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับ โอเค แล้วก็ตรงตัวนี้นะล้ออลอยจะเป็นล้ออลอยสิบหก นิ้วนะครับ เป็นลายโครเมียมนะ เป็นสีเงินนั่นเองนะครับ แชสซีของ Revo ข้อดีของเขาก็คือเป็นแชสซีที่ไร้รอยต่อตั้งแต่หัวจรดท้ายนะครับ ก็คือไม่มีรอยต่อเลยเป็นเหล็กชิ้นเดียวทั้งแผ่นนะครับทำให้รับน้ำหนักการบรรทุกได้สุดยอดนะครับ มาดูข้างในดีกว่านะครับว่าเขาดีมากขนาดไหนนะครับ ข้างในก็จะเป็นโทนสีดำนะครับทุกคนครับ โทนสีดำประมาณนี้เลยนะครับเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ ทุกคนแล้วก็ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ อันนี้เดี๋ยวเราให้ลูกค้าออกเกียร์นะฮะ กุญแจรีโมทนะครับแบบนี้นะเป็น jackknife key ครับพับได้นะแบบนี้นะครับ นี่มีปุ่มล็อกรถปลดล็อกรถนะครับ ตัวนี้ขาดแค่ปุ่มสัญญาณเสียงเนาะ ลูกค้าที่ซื้อรถ รีโว่แคป สองจุดสี่ Entry จะได้กุญแจรีโมทสองดอกนะครับ กุญแจธรรมดาหนึ่งดอกเนาะเอามาใช้งานในรถได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเขาใช้งานง่ายขนาดไหนนะครับ โอเค เวลาเราขึ้นมาในรถนะครับ เจ้าตัวกุญแจก็เสียบประมาณนี้พวงมาลัยปรับได้นะ สูงต่ำสูงต่ำได้ใกล้ไกลตัวได้ได้สี่ระดับนะครับ แล้วก็ล็อกเหมือนเดิมโอเค เปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับ ก็จะมีหน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นแบบ แบบพื้นๆธรรมดานะครับ ก็เป็นพื้นสีดำตัวหนังสือสีขาวเป็นเข็มอยู่นะ เป็นอนาล็อกอยู่นะครับ จะมีเจ้าตัวหน้าจอดิจิตอลตรงนี้เป็นเลขไมล์นะ เป็นดิจิตอลให้มานะครับ มี Trip A Trip B ด้วยนะฮะนี่ สามารถกดดูได้นะครับ Trip A Trip B ก็ ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาที่มีอะไร Error เขาจะโชว์ตรงนี้เลยนะครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของนาฬิกาครับ ช่องแอร์ แล้วก็ หน้าจอสัมผัสนะครับ ขนาด แปด นิ้วรองรับ Android Auto Apple CarPlay ตัวนี้ดีมากนะ นี่เห็นไหม ก็ สามารถเชื่อมบลูทูธเสียงบลูทูธโทรศัพท์ได้นะครับ ทุกคนเวลามีสายโทรเข้ากดรับระวังสายตรงนี้ได้เลย และกรณีที่เราเดินทางไกลอยากจะโชว์ในเรื่องของแผนที่สามารถโชว์ตรงนี้ได้นะ ผ่านพอร์ต ยู เอส บี ถ้าคุณใช้ iPhone ก็เป็น Apple CarPlay นะ เชื่อมตรงนี้ แต่ถ้าเป็น Android ก็เป็น Android Auto นะครับ ก็สามารถที่จะรองรับได้หมดเลยนะฮะ ทีนี้ระหว่างขับอยู่คุณรู้สึกรู้สึกว่าจอตรงนี้มันมันแสงมันรบกวนสายตานะคุณสามารถกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ ปิดการแสดงผลตรงนี้ได้นะ นี่หน้าจอก็จะดับไป แต่ว่าฟังก์ชันอื่นๆยังคงทำงานอยู่นะครับ อยากให้จอกลับมาคืนก็กดประมาณนี้ ดีมากนะครับ Toyota เขาใส่ใจนะฮะ แอร์ก็จะเป็นแบบ manual นะครับทุกคน ก็จะเป็นทิศทางลมนะฮะ มีให้เลือกหลายทิศทาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทิศทางเนาะ แล้วก็เจ้าตัวนี้จะเป็นเรื่องของความแรงลมนะ ตรงนี้ ฝั่งด้านนี้เป็นน้ำยาแอร์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นอากาศหมุนเวียนในรถ และก็นอกรถตรงนี้นะ พอร์ตชาร์จ ยู เอส บี เอ้ย โทษที พอร์ตชาร์จนะฮะ หัวกลมขนาด สิบสอง โวลต์ มี สอง หัวนะครับ ที่วางสมาร์ทโฟนหรือว่าของเล็กน้อย เกียร์ หก สปีด แบบเกียร์ธรรมดามาพร้อมเกียร์ถอยหลังหนึ่งเกียร์นะครับ ตรงนี้เบรกมือ manual นะครับ ก็ขึ้นลงง่ายนะครับ มีกล่องเก็บของตรงนี้ให้ด้วยนะครับ เล็กน้อยเนาะเอาไว้เก็บของนะครับ ก็สามารถเก็บของได้ ส่วนตรงนี้ก็สามารถเก็บของได้นะฮะนี่เลยนี่ก็จะเป็นรายละเอียดรถยนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาราคารถอะไรเงี้ยก็อยู่ในนี้ แล้วก็สิ่งที่รถคันนี้ให้อะไรมาบ้างก็อยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ ส่วนด้านบนนี้เป็นกล่องเก็บของนะสำหรับรุ่นนี้นี่ประมาณนี้จะยังไม่มี cool box นะ cool box จะมีในรุ่นเอ่อที่สูงกว่านี้นะครับ รุ่น Prerunner ก็จะมีตัว cool box นะฮะก็ประมาณนี้แหละรถคันนี้ใช้งานง่าย พวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของไฟส่องแผนที่ แล้วก็ในเรื่องของเนี่ยที่บังแดดมีกระจกสองหน้าให้ด้วยนะ ฝั่งนี้แต่ฝั่งคนขับจะไม่มีนะครับเนาะเพราะส่วนใหญ่คุณผู้ชายจะใช้รถกระบะเนาะจะไม่ค่อยได้แต่งหน้าโอเค กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนได้ตรงนี้นะครับ และคันนี้ผมมีการจัดโปรโมชั่นก็คือติดตั้งเรื่องของฟิล์มให้นะครับ กระบะ liner ให้ยางบูทาก่อป้ายประกันชั้นหนึ่งทุกอย่างติดตั้งให้ฟรีหมดเลยนะครับ รวมถึงจดทะเบียนพรบพรบอะไรผมแถมหมดเลยนะครับ ทุกอย่างแล้วรถคันนี้มันดีมากๆตรงที่เป็นรถที่เป็นรถไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกุญแจรีโมทระบบทุกอย่างเป็นไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็การรับประกันตัวรถนานถึง ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ เป็นรถที่สุดยอดยอดเยี่ยมแล้วก็ว้าวมาก แล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะรถยนต์ครับไม่ไม่ไม่น่าไม่คือไม่ต้องเป็นห่วงมันสามารถที่จะวิ่งไกลได้ด้วยเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ วิ่งไกลได้มีความประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็ระบบอื่นๆ ไม่ว่าคุณบรรทุกหนักวิ่งทางไกล วิ่งแบบไม่หยุดเลยเนี่ยคันนี้สบายครับ ทนต่อการใช้งานมากๆ แล้วก็ตลาดตอนนี้คือนิยมมากๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเอาไปแต่งหล่อก็ได้นะ เสริมตัวล้อแม็กขนาดใหญ่ขึ้นเป็นล้อเรซซิ่งก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็แนะนำรถประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หากชอบในเรื่องของโปรโมชั่นในเรื่องรถยนต์ต้องการข้อมูลติดต่อเสน่ห์เข้ามาได้เลยนะครับ ผมพร้อมดูแลทุกคนครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอให้ท่านรวยๆ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ